เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำศพของนายธนกิจทรัพย์ไพศาลหิรันอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างชาวตำบลภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นมาจากน้ำในเขื่อนลำปาวค่ะหลังจากที่พลัดตกสะพานพระเทพสุดาซึ่งเป็นสะพานข้ามเขื่อนลำปาวความสูงกว่า สามสิบ เมตรขณะขึ้นไปนั่งบนราวสะพานเพื่อเตรียมถ่ายภาพคู่กับบุตรสาวนะคะ ก่อนที่ทางเจ้าตัวนั้นจะพลัดตกสะพานและจมน้ำ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก่อนที่จะพบศพห่างจากจุดที่ตกประมาณ สิบ เมตรค่ะ นางสาวจันเพ็ญเดชบันภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่าในวันเกิดเหตุตัวเองพร้อมสามีและบุตรสาวได้ขับรถไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะจนกระทั่งในช่วงเย็นขณะขับรถกลับบ้านมีฝนตกตลอดทางค่ะจึงได้จอดรถแวะชมวิวสะพานแล้วก็ถ่ายภาพโดยสามีได้ขึ้นไปนั่งบนราวสะพานเพื่อถ่ายภาพคู่กับลูกสาวก่อนที่จะพลัดตกลงมานะคะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะราวสะพานลื่นจากฝนตก ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ระบุค่ะว่าได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ นายค้นหาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะแต่อุปสรรคก็คือไม่มีไฟส่องสว่างและบริเวณตอม่อสะพานนั้นที่เกิดอุบัติเหตุนั้นก็มีน้ำลึกประมาณ ห้า เมตรด้วยค่ะ